สวัสดีครับผมพบกับบ่าวโต้งครับ เช่นเดิมครับผมกับบรรยากาศ ทุ่งนานะครับ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วครับ วันนี้ก็จะพาไปดูที่ดักปลาไว้นะครับเพราะว่าจะมีปลาลงไหมครับพอตอนเกี่ยวข้าวเห็น ปลามันยังอยู่ในนาเยอะเลยครับผม ไปดูกันเลยเนาะ ครับ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วครับ สภาพ ทุ่งนาก็จะ โล่งๆแห้งๆครับผมเกี่ยวเสร็จแล้วครับ นกก็ลงหาปลาอยู่ครับกินปลาในนาอยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูที่ดักปลาเลยครับ ครับ ครับผมก็จะมีฝูงนก คอยหากินในทุ่งนาครับ บินมาครับ ตัวขาวๆอยู่นู่นครับผม หากินปลาในนาครับ ครับผม ตรงนี้ครับที่จะเปิดน้ำครับผม ในคลิปที่แล้วก็ น้ำยังไหลเต็มเลยครับผมกับมีทุ่งนา กับมีข้าวเต็มนาครับวันนี้ก็ มาแบบ นี่ครับ มากับ บรรยากาศ น้ำแห้งครับ โอเคครับถึงแล้วครับผม จะมีตัวหรือเปล่าครับ ไปดูกันครับ สภาพเหมือนมีคนมายกครับ ไม่มีครับผม ไม่มีตัวเลยครับ สายปลาลงหมดแล้วครับ เห็นตัวสองตัวอยู่ข้างหน้าน้ำลงตรงนั้นครับ โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูไซดีกว่าครับยกไซดีกว่าครับ ตรงนี้ก็ไม่มีตัวครับ ยกไซครับ ยกไซกันดีกว่า ครับตอนนี้ก็เย็นมากแล้วครับผมจะหกโมงแล้วครับ ครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินฝั่งนู้นครับ ต้องรีบทำเวลาครับผม ดักไซไว้ เกี่ยวข้าวเสร็จก็ดักไซไว้ตรงนี้ครับ ดูครับมีตัวหรือเปล่าครับผม มีตัวหรือเปล่า โอ้ยเงียบกริบโอ้มีอยู่ครับผม อู้ อย่างเยอะครับผม อู้หมานเลยครับหมานเลยครับ ได้การครับผมเดี๋ยวผมขอใส่ก่อนนะครับ โอ้เยอะอยู่ครับ ใส่แรกก็หมานเลยครับผม ครับ ไปกันต่อเลยครับผม หลังแรกก็หมานเลยครับผม ได้ต้มครับผมสองสามต้มครับ เกือบสามสิบแต้มครับผม เนี่ยครับนาข้างๆยังไม่เกี่ยวครับ นาข้างๆก็ยังไม่เกี่ยวครับแต่ของผมเกี่ยวแล้ว ก็ จัดการดัก ใส่ไว้ครับนี่ตรงนี้อีกอันหนึ่งครับ อีกหลังหนึ่งครับ น่าจะโดนครับได้ยินเสียงน้ำอยู่ครับ เสียงน้ำวิ่งในไซก็ แสดงว่ามีปลาครับผม ดูครับ อู้ เอะแง่เหมือนกันครับผม โอ้เต็มเลยครับผม เต็มไซครับ โอ้เต็มไซเหมือนกันครับหลังนี้ ในการอยู่ครับผม โอเคใส่ก่อนนะครับ อ้าว ลูกสมุนตามมาครับผม ลูกสมุนตามมาครับ นี่ครับ ยกสองหลังครับ เต็มเลยครับ เอะแงะเลยครับผม นี่ครับ ได้ต้มครับไปอีกหลังหนึ่งครับ หลังหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นครับตรงนู้นครับตรงกลางครับ ไปกันเลยครับผม นี่ครับอยู่ข้างหน้านี่ครับอีกหลังหนึ่ง นี่ครับพระอาทิตย์จะตกดีแล้วเนี่ย เมื่อกี้ก็ ใส่หลังที่สองครับปลาเยอะครับใส่ลำบากหน่อยครับ ใส่ไปมันก็มีหลุด ต้องไล่จับ ตามคันนาครับผม ครับอีกหลังหนึ่งอยู่นี่ครับ นี่ครับปูนปูนอยู่นี่ครับ หลังนี้ทำไมมันเงียบเงียบครับ ดูกันเลยพี่น้อง โดนหรือเปล่า ทรงเงียบๆครับหลังนี้ แต่มีดิ้นดิ้นอยู่นะ ดิ้นดิ้นอยู่ครับ โอ้หลังนี้ หลังนี้สามสี่แต้มครับผม สามสี่แต้มครับไม่ค่อยหมานครับหลังนี้ โอเคครับเดี๋ยวเอาก่อนนะครับผม โอเคครับผมก็ พามา ดูที่ดักปลาครับที่ดักไว้กับบรรยากาศเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วครับผม กับบ่าวโต้งวิถีอีสานใต้นะครับผมแล้วก็พามายกไซครับ ก็ได้เยอะพอสมควรครับผมได้ต้มครับ ก็คลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวโต้งขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับกับบรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับผมนี่ครับกำลังจะตกดินแล้วครับ จากลากันกับตรงนี้ครับผม สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ